มันใจอยู่่นละโอ้ใจมันเพิ่อเพเ่บัตรอันข้อมันขึ้นมาเซอร์ทนเลยสล้านหลานคุ้มทุนสำหกว่าเพ่งคุ้มบ่บคัดทุ่นห้าอู่บ่เพ่งคุ้นเนาะได้เงินเดลได้อันนั้นเดลมั่นเจทั้งคนทั้งตัว

ê, ừ, tôi cho đi nó nhảy xuống lót xanh bộ tôi đã tôi, tôi, tôi. <laughs> là <một> cái đấy. ô, <laughs>

กันก็หยอันนี้เมนหนังอันนี้สักูจเห็ดหนังนี่เชีนน้ำหวานไอ้ไอ้หามไหลนำมันหามทไหลทหามักไหลอ่ะของหวานมันเสียละ

มันบุประแดงอย่างบุ๋มเแล้วพ่อเาจะมาใหจีรอบัดคงมินมากรีนี่เนาะบัดที่มินนะคุณบ้บ้าหลอยนะนุแล้วบุตี้แล้วขนุนเลยรอดลตี้

ม no oh, ันจันซ oh, right? yeah. ื้อมาไว้กินซื้อเอาเล้าคือบอกว่าอไม่หรอเออรวกกับเจวให้ตั้จเจลด้วยวะเออหรอวะได้ไปถามอีแม่โทษโทห้าเมือใครว่าคยจีแกงส่นนั้นเราว่าบอกตั้มเจวเรารวกครับเตาโต๊ดเดโตกต๊ดโต๊ดโต๊ดโก๊ดโต๊นโต๊ดดล่โตโดาน

Ừ ah. mà. Nào lấy cái. Tôi đi chơi quần áo. Tôi xem cái này lấy cái. Tôi chơi ở bên đấy rồi. Tôi chơi tại cuộc thi xem, muốn cái đó gì à? Chị, chị đặt hàng cái Không có mua quần áo lót đâu. Bao giờ lên đồ. cái gì cũng chỉ tao đâu cũng chỉ là, nãy chỉ chơi thì chỉ mà. <can t> <laughs>

อามเคื่อนมาเหรอคอยไปเห็นทาดินแดงเนาะท่าดินแดงมากหรอันไปเห็นเียงนะไ่คุ้มาหรอหันหื่นหรอไปติดต่อไอ้คนมาไปเนาะมาไปตปต่อิชัมงไปมสามวงเฮ้ยจ้าโรดำมือดำมยอเคยเคยสู แต่ nhịp เครื่องดุนเทือนนึงก็ยังบ่ไว้ฮะแต่หยิบเสื้ออีหั่นนําบางคืนนี้11:00น.ข่อยนอนใน มีแม่นันญาเห้าเโอ้เหียบมึงน้ำมันเพื่มกเอาน้ำมันไม่ไหมีดน้ำเหล่านาตะโอยกินด้ิเอามาั่นะเอาจุกขอชี้เล่เอายังเทาไปขี้มามลั่งมันกันนั้นมือแล้วผูอ้อมได้ฉันหนมือ <laughs> đọc rồi. bắt tư rồi. <laughs> có lo. <cái> <laughs> có <cái> <laughs> không bỏ ừ. lỡ <laughs> ừ, <laughs> <laughs>